บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอิง ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดีอยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอิง ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยา บอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉัน ด้วยทุกเวลาของฉันตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้ เธอ
พี่สายนะ
มีไอ้อันเนี้ยอาจจะร้องไห้นะ เพราะว่ามันตกใจตอน
ใช่ใช่
เฮ้ยกูจะไม่เป็นอันฟังกรอนกูก็ไม่
เอาหน่วยทิชชู่ เตรียมเตรียมเตรียม
ดีจังเลย
เอาเปิดไฟเปิดไฟเตรียมเปิด ไป
พร้อมปกปักป้องกันภัยให้ลูกหลาน เสียสละความฝันสานกิจการ จากวันวานถึงวันนี้หลายสิบปี พี่คนนี้มีแต่ให้ให้เสมอ ได้พบเจอกันครั้งใดใจสุขี สนุกเฮฮาผูกปลอบใจด้วยไมตรี พร้อมหยิบยื่นหากน้องมีปัญหาใด ครอบครัวเราก้าวไกลกว่าใครเขา ตระกูลเราเจริญจริงแต่ยิ่งใหญ่ เตี่ยแม่คงปลาบปลื้มทรวงหมดห่วงใย มีเจ๊ใหญ่คอยปกอุ้มช่วยคุ้มครอง 60 ปีเหนื่อยมานักหยุดพักผ่อน พักคลายร้อนผ่อนใจกายคลายหม่นหมอง ปลูกต้นไม้ท่องเที่ยวไปดังใจปอง วางภาระงานทั้งผองทองสุขเอ่ย
ใจทุกคนนะ
อ่ะ
พูดไม่ออก ห่วงวันนี้นะเป็นวันดีเป็นวันสำคัญนะคะพวกเราทุกคนก็ พร้อมพลังแรงใจกันส่งความสุขให้เจ๊ห่วงนะให้มีสุขภาพแข็งแรงนะอยู่เป็นร่มไทร ของลูกหลานนะแล้วก็วันนี้เป็นเจ๊ใหญ่เป็นป้าใหญ่ ฉะนั้นก็ขอพวกเราทุกคนตั้งใจทำให้เจ๊ห่วงจงมีความสุขมากๆเจ๊ก็รักน้องก็ทุกคนนะ ใจมาก
รับ
ที่จริงง่ายอย่างนี้ไม่ต้องให้ผมนี้เลยแค่เรารักกันก็พอแล้วนะ
อันนี้นะตามธรรมเนียมของเราเลยนะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนไข่เหมือนไก่เหมือน
ขอบใจนะ
มีอายุยืนนะที่ห่วงนะมีความสุขความเจริญ
คนเหมือนกันนะ
เอากันแดดใส่ไหม
ใส่รวมไว้รวมไว้รวมไว้ รวมไว้รวมไว้
วางอันนี้ของหนู
ไปห่อที่ไหนมาเนี่ยสวย
ที่จริงไม่ต้อง
ขอร้านไหนอ่ะ
พี่น้องเรารักกันเนี่ย
คืนนะ
มาคืนนะ
มาคืนใช่กัน
อ่ะรอ
ใจนะ
ได้ยินเสียงบอกไหม
พี่คุณดีกว่า
ใครแต่งกรเนี่ยนะ
ระวัง
ที่มา
สุขภาพแข็งแรง
เฉลย
นะสำคัญที่สุด มีความสุข
ไม่ได้พูดอะไรนะเอาใช้จริงๆนะ
เออทิชชู่
จะเล่นด้วยไหมนะ
เอาที่จะเลือก
จะลืมเหมือนกันนะ
ดูตากล้องดูลูกชาย
จะหันตรงไหนเอาตรงนี้หันตูดเลยพี่
เดี๋ยวเขาไปตัดต่อ เดี๋ยวเขาไปตัดต่อ
เอาทิชชู่
เอ้ยไอ้เกี่ยวยังไงวะเนี่ยสั่งแล้วนะเนี่ย
ให้ตกลงมีความสุขมากๆ
เอาเลยน้ำตาความสุขวันนี้น้ำตาความสุข
ตาแก้ม
เออวันนี้น้ำตาความสุข
มากสุขภาพแข็งแรงนะ
อ่า
จ้ะ
เวลางานมึงก็ต้องพูดสิ
ยังถามมีเลยบอกว่าแล้วไอ้นิกมาป่ะไม่รู้จะมาป่ะ เพิ่งรู้ว่าคนตอแหล
เราวางแผน
เอาไปต่อ
เดี๋ยวเสร็จยัง
นี่ละไปไป ไอคนนี้ตัวต้นคิด
คนนี้ตั้งกรุ๊ปไลน์
ไอ้นี่แหละกุ๊กไลน์
อะไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเกียวถือแทน อีปั้นมา
เก็บกันเงียบเลยไม่ได้ยินเสียง
มึงไม่รู้อะไรเมื่อคืนกูก็จะหลุดหลายรอบ ไอ้นี่ก็เตือนเลยเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
คุณบอกไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียด
ตัวดี